สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะสอนการใช้งานนะคะแบบงป12 ที่เป็นไฟล์ Excel นะคะเพื่อใช้ประกอบในการขอรับงบประมาณนะคะในการจัดทำข้อบัญญัติเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายในปีงบประมาณ 2565 นะคะตามหนังสือของกรมนะคะว1095 ที่ระบุว่านะคะในการจัดทำข้อบัญญัติเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายในปีงบประมาณ 2565 เนี่ยนะคะสำนักกองจะต้องจัดทำแบบงป1งป2งป3นะคะเพื่อขอรับงบประมาณ ซึ่ง เป็นเหตุผลหนึ่งนะคะที่ทำให้มีไฟล์นี้ขึ้นมานะคะเพื่อตอบโจทย์ในการทำงานในเรื่องของการทำงป1งป2ที่เป็นตัวเลขนะคะเพื่อลดขั้นตอนในการทำงาน เพื่อลดข้อผิดพลาดนะคะในการกรอกข้อมูลหรือตัวเลขนะคะ ซึ่งในส่วนของงป3นะคะในไฟล์นี้จะไม่มีให้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงงป3อ่ะเป็นแบบเสนอโครงการนะคะการใช้ Word ในการพิมพ์นะคะจะตอบโจทย์มากกว่า นะคะ ในส่วนของไฟล์งป12เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะลองมาดูค่ะในส่วนของไฟล์งป12เนี่ยก็จะมีนะคะชีตข้อมูลเบื้องต้นนะคะก็จะมีงป1นะคะงป2ที่แบ่งเป็นตามแผนงานนะคะอยู่ 11 แผนงาน ยกเว้นแผนงานงบกลางนะคะที่ไม่มีแบบงป2นะคะก็ แผนงานงบกลางก็เอามากรอกในแบบงป1ได้เลยนะคะ เริ่มต้นนะคะพอได้ไฟล์เรียบร้อยแล้วนะคะสิ่งที่จะต้องทำอันดับแรกคือค้นหารหัสหน่วยงานของเราค่ะ ว่ารหัสหน่วยงานของเราเนี่ยที่ได้รับไปนะคะเป็นรหัสอะไร แล้วก็ Copy รหัสหน่วยงานตัวนี้นะคะมาวางไว้ในคอลัมน์ B แถวที่1นะคะนำรหัสหน่วยงานที่ได้มาวางไว้ในคอลัมน์ B แถวที่ 1 เรียบร้อยแล้วนะคะลองมาดูนิดนึงว่าเป็นชื่อของอปทเราหรือยังนะคะถ้าเป็นชื่อของอปทเราเรียบร้อยแล้วก็แสดงว่าพร้อมจะใช้งานแล้วค่ะมาเริ่มต้นกรอกข้อมูลเบื้องต้นได้เลยในชีตของข้อมูลเบื้องต้นนะคะซึ่ง นะคะคอลัมน์ที่เราจะดำเนินการกรอกข้อมูลนะคะก็จะประกอบด้วยคอลัมน์ C D E F แล้วก็ G นะคะ ในส่วนของคอลัมน์ C ค่ะ คอลัมน์ C นะคะใช้กรอกในแบบงป1เพราะฉะนั้นคอลัมน์ C ชื่อนะคะต้องพิมพ์คำว่าชื่อนำหน้าเสมอ นะคะชื่อหน่วยงานภายใต้สังกัดชื่อหน่วยงานของเราเนี่ยนะคะหน่วยงานของอปทเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็หน่วยงานของเรานะคะมีกี่สำนักมีกี่กองนะคะก็กรอกไปให้ครบ ในส่วนของ นะคะชื่อ ชื่อผู้เสนอขอตั้งงบประมาณตรงนี้ติดวงเล็บไว้นิดนึงนะคะเพื่อความสวยงามของไฟล์นะคะแล้วก็ตำแหน่ง นะคะใส่เข้าไปด้วยนะคะ อีกอันนึงคือวันที่เสนอขอตั้งงบประมาณค่ะ กรอกตรงนี้ที่เดียวนะคะ2564เรียบร้อยแล้วค่ะในส่วนของการเตรียมข้อมูลพอเตรียมข้อมูลเสร็จแล้วมาที่แบบงป.1 ค่ะ แบบงป.1 นะคะเราจะเลือกอยู่2ที่นะคะเริ่มต้นใช้งานแบบงป.1 เนี่ยเราจะเลือกอยู่2ที่ที่1คือคอลัมน์ C แถวที่4นะคะ กรอกชื่อหน่วยงานที่เราจะขอรับงบประมาณนะคะซึ่งพอคลิกเข้าไปตัวนี้มันจะมีปุ่มลูกศรขึ้นเห็นไหมคะเลือกตามปุ่มลูกศรเลยค่ะว่า ฐานข้อมูลที่เรากรอกไปตะกี้นะคะว่ามีหน่วยงานอะไรบ้างมันก็จะขึ้นมาให้นะคะสมมุติขออนุญาตกรอกของหน่วยงานคลังนะคะ จุดที่2ของงป.1 ค่ะคือชื่อนะคะเลือกชื่อผู้เสนอขอตั้งงบประมาณนะคะซึ่งก็เป็นไปตามฐานข้อมูลที่เราตั้งตะกี้เลือกชื่ออย่างเดียวตำแหน่งออกมาให้วันที่มาให้นะคะไม่ต้องทำอะไรเยอะ นะคะเลือกชื่ออย่างเดียวอ่ะ พร้อมแล้วค่ะงป.1 นะคะงป.1 กรอกไว้แค่นี้ก่อนมาที่งป.2 ตามแผนงานแต่ละแผนงานนะคะแผนงานบริหารงานทั่วไปค่ะ ของกองคลังก็คงจะโฟกัสที่งานบริหารงานคลังอย่างเดียวนะคะเพราะว่างานอื่นไม่เกี่ยวข้องเนาะ ของกองคลังนะคะก็เข้ามากรอกค่ะ ก็เข้ามากรอก นะคะในส่วนของสูตรเราผูกไว้ให้แล้วนะคะทีนี้ตอนที่เราเลื่อนไปหัวกระดาษเนี่ยมันก็จะขาดหายไปนะคะอยากให้หัวกระดาษมันค้างอยู่เพื่ออยากให้รู้ว่าเป็นงานอะไรนะคะไปที่แถว11แล้วก็ไปที่มุมมองแล้วก็ตรึงแนวไว้ค่ะ นะคะ เริ่มกรอกของงานบริหารงานคลังค่ะ งานบริหารงานคลังส่วนมากก็จะมีแต่เงินเดือนถูกไหมคะ มีแต่เงินเดือนนะคะเราก็กรอกเงินเดือนไปค่ะ นะคะวิทยาฐานะไม่มีค่าจ้างลูกจ้างประจำมีไหมนะคะขออนุญาตกรอกของงานบริหารงานคลังไปนะคะกรอกงานบริหารงานคลังไปเรียบร้อยแล้วนะคะสมมุติกรอกไปทุกอันละ นะคะกรอกไปทุกอันละ นะคะกรอกไปทุกช่องแล้วทีนี้มันก็จะมีบรรทัดที่ ไม่มี นะคะมันก็จะมีบรรทัดที่ไม่มีแบบ แถวให้ไม่มีตัวเลขให้นะคะให้พวกเรามาที่ ตัวกรองคอลัมน์ J นะคะมาที่ตัวกรองคอลัมน์ J เสร็จแล้วนะคะก็ให้มา เลือก แสดง นะคะเราจะให้แถวนี้แสดงเฉพาะ นะคะที่มีตัวเลขนะเราก็เลือกแสดงค่ะ แล้วกดตกลง นะคะในไฟล์นี้ก็จะดึงมาให้นะคะดึงมาให้เฉพาะแถวที่ มีตัวเลขนะคะคุณก็สามารถปริ้น ในส่วนของ รายการนะที่เราต้องการมาได้เลยนะคะหน้าตาเขาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะหน้าตาเขาก็ออกมาประมาณนี้ทีนี้มาดูแล้วว่า ไอ้สีตรงตารางเนี่ยไม่เอาได้ไหมนะคะได้ค่ะ สีตารางไม่เอาก็ไปที่จัดรูปแบบเซลล์ได้เลยนะคะก็ไม่เติมสี นะคะคุณก็จะได้ตารางที่ เป็นไปตามแบบฟอร์มของว1095นะคะ ในส่วนของการทำแผนงานนะคะสมมุติว่าเราทำแผนงานไปเรื่อยๆนะเราทำแผนงานไปเรื่อยๆนะคะแล้วเราอยากย้อนกลับไปที่งป.1นะคะเราก็คลิกเข้าไปที่ตัวนี้ค่ะเพื่อย้อนกลับไปงป.1นะคะก็กดที่ย้อนกลับไปงป.1ไอ้งป.1มันก็จะย้อนกลับมาให้ที่แผนงานการศึกษาหรือแผนงานที่เราเลือกไว้นะคะย้อนจากงป.1อยากกลับไปที่แผนงานที่เป็นงป.2นะคะก็คลิกที่เลข ข้างหน้ามันก็จะย้อนกลับไปให้ที่แผนงานที่เป็นงป.2นะคะเรามารีเช็คที่งป.1สมมุติว่า นะคะตอนนี้ทำงป.1เรียบร้อยหมดแล้วนะคะทำงป.1เรียบร้อยหมดแล้วแผนงานบริหารงานคลังนะคะ กรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วงป.1นะคะก็จะขึ้นมาให้แผนงานบริหารงานคลังเห็นไหมคะแผนงานต่างๆเขาก็จะลิงก์มาให้งป.1ไม่ต้องทำอะไรเลยยกเว้น นะคะงบกลางเท่านั้นที่จะต้องกรอกเอง นะคะยกเว้นงบกลางเท่านั้นที่จะต้องกรอกเองเพราะฉะนั้นพอได้งป.1เรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็บอกว่า ให้สำนักกองจัดทำเฉพาะแผนงานที่เกี่ยวข้องถ้าไม่เกี่ยวข้องให้ตัดออก นะคะเพราะฉะนั้นแผนงานที่ไม่เกี่ยวข้องเราก็ไปตัดออกเลยค่ะ แผนงานที่นะคะไม่มีรายการเราก็เลือกไม่แสดงไว้ นะคะมันก็จะโชว์เฉพาะแผนงานที่ คุณมี รายละเอียดอยู่ นะคะอย่างโรงฆ่าสัตว์ติดมาใช่ไหมคะเราไม่เอาโรงฆ่าสัตว์ นะคะแผนงานโรงฆ่าสัตว์มันอยู่ตรง อันนี้มันติดมาในไฟล์นะคะ โรงฆ่าสัตว์อยู่ที่ แผนงานพาณิชย์นะคะเราก็ไปตัดออก นะคะ ลบข้อมูลออกไป นะคะ กลับไปที่หน้าของ นะคะงป เห็นไหมคะมันก็จะขึ้นมาให้แผนงานงบกลางเราไม่มีเราก็ตัดออกนะคะก็จะขึ้นเฉพาะแผนงานของ งานบริหารงานคลังนะคะเลือกให้แสดงเฉพาะของงานบริหารงานคลังเขาก็จะขึ้นมาแค่นี้นะคะก็กด พิมพ์ได้เลย นะคะรูปแบบก็จะออกมาประมาณนี้ในส่วนของงป.1 และงป.2 นะคะ สามารถปรับในเรื่องของรูปแบบไฟล์ได้นะคะรูปแบบเซลล์ต่างๆได้ต้องการให้เปลี่ยนตัวหนังสือนะคะเปลี่ยนตัวเลขเปลี่ยน ตัวหนังสือนะคะเปลี่ยนขนาดนะคะได้หมดเลยค่ะอันนี้คือเบื้องต้นในการใช้งานของไฟล์งป.12 นะคะซึ่งเป็นการผูกสูตรอัตโนมัติแล้วนะคะ ก็ ไฟล์นี้นะคะหวังว่าจะตอบโจทย์ในการทำงานของอปทของพวกเรานะคะได้ไม่มากก็น้อยนะคะก็หากขาดตกบกพร่องประการใดก็ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ไฟล์นี้นะคะจะใช้ประโยชน์กับพวกเราได้ นะคะเยอะพอสมควรนะสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ